สวัสดีครับ อยู่กับเรา
รายการ
Family Holiday Thailand สัปดาห์นี้เราจะไปเที่ยวที่ไหน
ทำอะไร
เราจะไปทำอะไร ก็ติดตามชมนะครับ เราจะพาท่านผู้ชมนะครับ ไปเที่ยวชมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่พักที่กินนะครับ ในจังหวัดภูเก็ตทุกแห่งเลยที่ เราเห็นว่าน่ากินน่าเที่ยวน่าพักไปกันเลยครับ
ไปกันเลย นี่นะคะไอ้ของหนูหนูแอบแงะไปนิดนึงแล้ว แต่ว่าเราอยากได้ของใหม่ก็เลย นี่เลยสลับกันซะเลย ห้ามทุกคนห้ามบอกนะ ห้ามบอกเด็ดขาดเลยนะ
คือต้องบอกว่าณปัจจุบันเลยเนี่ยเราคงจะเปลี่ยนอะไรไม่ได้แล้ว เพราะว่าสิ่งที่เปลี่ยนเนี่ยเขามาเปลี่ยนเราแล้วนั่นก็คือเทคโนโลยีนะครับ
ครับ ครับครับ
ไม่ว่าจะเป็นอินเทอร์เน็ต Facebook Line YouTube ตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าผู้ประกอบการไม่สามารถที่จะใช้อุปกรณ์เหล่านี้หรือสื่อทางด้านดิจิทัลเนี่ยได้เนี่ยผมมองว่าตอนนี้เรากำลังจะลำบาก
ครับ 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 อืม ครับ
สมัยก่อนเวลาเราจะทำ PR ขายของอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย
ครับ ครับครับ
สิ่งที่เราต้องทำก็คือติดป้ายโฆษณาทำโน่นนี่นั่นโน่นใบปลิวอะไรต่างๆซึ่งตอนนี้เนี่ยมันล้าหลังไปละ
อา ครับ ครับ ครับครับ มันล้าหลังไป
ถึงเวลาแล้วที่เราอาจจะต้องมีการเปลี่ยนแปลง
ครับ
ซึ่งในตัวของในส่วนของบริษัทผมนะครับบริษัท
ครับ
Navigator ไทยเนี่ย
ครับ
ผมพัฒนา
อืม
แอปพลิเคชันเพื่อใช้ในเชิงธุรกิจก็ไม่ได้ทำธุรกิจอย่างเดียว
ครับ
เราทำเพื่อสังคมโดยรวมด้วยนะครับวันนี้เลยอยากจะมาแนะนำในส่วนของตัวแอปพลิเคชันตัวนี้
อืมครับ ครับ อาครับ
ซึ่งเป็นแอปพลิเคชันที่เอาไว้ปักหมุด
อา
รีวิว
ครับ
นะครับสามารถที่จะ โฆษณาก็คือทำ digital marketing ผ่านทางแอปพลิเคชันได้
ครับ ครับ โอ้น่าสนใจมาก
ครับผมคือทุกอย่างเนี่ยฟรีหมดเลยเพราะว่าเจตนาของทางผมเองคือผมเป็นคนภูเก็ตโดยกำเนิด
ครับ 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 อ๋อครับ
แล้วก็อยากที่จะคืนกำไรให้กับสังคมบ้าง
อืม
นะครับก็เลยคิดโปรเจกต์ Navigator ตัวนี้ขึ้นมานะครับ
ครับ ครับ
ได้เอาสิ่งนี้ไปใช้ในเรื่องของการทำธุรกิจทำการตลาด
ครับ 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 ครับ
ออนไลน์ในยุคสมัยใหม่นี้ Navigator เนี่ยเป็นนามบัตรดิจิทัลคือ
ครับ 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 ครับ
เราอยากที่จะให้ใครมารู้จักธุรกิจเรา
ครับ
เราสามารถส่งตัวแอปพลิเคชันตัวนี้ครับไปให้เขาได้เลย
อา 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 โอ
เขาก็จะได้รู้
้ครับ
ทั้งหมดเลยครับว่าธุรกิจของเราเนี่ย
ครับอืม ครับครับ
นะครับมีอะไรบ้างนะครับ
ครับครับ
มีรูปภาพ
อา
ใส่วิดีโอคอนเทนต์วิดีโอได้หมดเลยครับ
ได้หมดเลย โอ้โฮเยี่ยมเลยครับ
แล้วก็ที่สำคัญนำทางได้ด้วยเพราะคอนเซปต์คือ Navigator
ครับโอ้นำทาง เป็น GPS เลย
ถูกต้องครับสามารถที่จะบอกได้เลยว่าตอนนี้ธุรกิจคุณอยู่ที่ไหนของภูเก็ต
โอ้โฮ ครับ ครับ ครับ
เวลาเราทำการตลาด
ครับ
นะครับ ตอนนี้คนไม่เชื่อเราแล้วว่า
อา
ถ้าเราบอกว่าของเราดี
อา
คนก็จะไม่เชื่อนึกออกไหมครับ
ครับครับครับ
แต่คนจะเชื่ออะไรทราบไหมครับ
อา
คนเชื่อรีวิว
ครับ
คือคนที่เคยมาใช้บริการแล้ว
ครับ
แล้วก็มีรีวิว มีคอมเมนต์โน่นนี่นั่นซึ่งตัว
อา ครับ
Navigator เนี่ยเป็นมีคอมเมนต์
อา
มีรีวิวให้ด้วย
อื
มีติดดาวให้ด้วยถูกใจอะไรเนี่ยก็สามารถให้ดาวได้
ม ครับ ครับ อา
ลูกค้าสามารถติดต่อผู้ประกอบการได้เลย
อืม
บังเอิญผมเนี่ยทำเป็นรายการ
อืม
ทีวีออนไลน์
ครับอืม
นะครับ ก็คือรายการ Family Holiday Thailand
ครับ อ้อครับครับ
นะครับ ซึ่งรายการนี้เนี่ยเริ่มต้นจากผมและครอบครัวเราชอบกินชอบเที่ยว
ครับ ครับครับ
นะครับ เราก็ไปโน่นนี่นั่นกัน
อา
แล้วก็ถ่ายวิดีโอเก็บเอาไว้อะไรเงี้ยครับแล้วก็มาลงใน
ครับ ครับ
YouTube มั่ง
ครับ
แต่ปรากฏว่ามีคนสนใจเยอะ
อืม
ก็มีคนมาติดตาม หลังจากที่เราได้ค้นหานะครับใน Navigator เรียบร้อยแล้วนะครับในแอปพลิเคชัน Navigator ตอนนี้เราก็ ทราบแล้วนะครับว่าสารพัดแซ่บอยู่ที่ห้างเซ็นทรัลเฟสติวัลภูเก็ตนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงร้านแล้วนะครับ ส่วนจะมีเมนูอะไรเด็ด
อะไรอร่อย
อะไรอร่อยเนี่ยนะครับ
อะไรน่ากิน
เดี๋ยวก็จะติดตามกันมานะครับ ที่นี่เป็นไงบ้าง มาถึงก็สีสันจี๊ดจ๊าดเลยนะ
ดูสิมีทั้งพริกสีแดงสีเขียวสีเหลือง
ใช่ที่นี่เนี่ยเขาน่าจะ มีชื่อเสียงทางด้าน เกี่ยวกับส้มตำไหมนะกับยำอะไรเงี้ยนะครับ
เอาถึง
เพราะเท่าที่ดูในรีวิวใน Navigator นะครับ ก็มีคนชอบนะครับมาทาน
น้องอยากกินอะไรครับ
เกี่ยวกับ ยำกับตำเยอะ น้องอยากกินอะไรนะครับ ปลาฟูใช่ไหมได้เดี๋ยวเราไปดูเมนูกันนะว่ามีปลาฟูที่น้องอยากกินหรือเปล่า ไปกินกันเลยไปกินกันเลย
ไปกินกันเลย
มีสี่มีผู้ใหญ่สองเด็กสอง
ผู้ใหญ่สองเด็กครับผู้ใหญ่สองเด็กสองนะครับเชิญด้านในค่ะ
ครับ ก็เป็นเมนูนะครับเนี่ยเป็นเมนู นะครับ
แถมมีประวัติด้วย
นี่ เขา เรียกนะมี story นะ
มีความเป็นมา
นี่ ลูกอ่านหน่อยไหมแซบแซบแปลว่า
อร่อยหรือเผ็ดมาก
ร้านสารพัดแซบนะครับจึงถือกำเนิดมาจากความต้องการนำเอาอาหารรสแซบสไตล์
ร้าน
street food นะครับ street food นี่คืออะไร
คืออะไรอ่ะ
Street แปลว่า
สตรีท
ถนน
ถนน
Food แปลว่า
อาหาร
ใช่ อาหารที่อยู่ตามริมถนนอย่างร้านส้มตำทั่วไปเนี่ยก็มาอยู่ในห้าง
อืม
ใช่ไหมครับนะ มีหลากหลายนะครับในร้านเนี่ย ซึ่งทางร้านเนี่ยเขาได้มีการพัฒนา น้ำยำสูตรเด็ดเฉพาะเลยนะครับ เพื่อที่จะให้บริการนะครับ มีวัตถุดิบที่ คัดสรรมาอย่างดีนะครับ
อ่า น้องกินอะไรครับ
เมนู
เพราะว่ามีไก่ด้วย
ดู ไหมปลาฟูน้องมีหรือเปล่า
ใช่ไม่ถ้าไม่มีนี่อดกินนะ
พี่อาจารย์กินอะไรคะ
ไก่ทอด
ไก่ทอดมีเหรอ
มี
มีไก่ทอดน้ำปลาหรือเปล่านี่มีไก่ทอดน้ำปลา
ไก่ทอดไก่ทอด
นะครับเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวมีเมนูอะไรน่ากินบ้างเนี่ย
ไก่ทอด
นะมาที่นี่ก็ต้องกินตำนะส้มตำนะ โอเคเดี๋ยวเราอาจจะสั่ง ส้มตำนะครับ
น้องว่าตรงนี้แบบ
เออน้องไม่ต้องกลัวนะ น้องกลัวอะไรครับ
ค่ะ
ทำไมน้องกลัวผักอ่ะ
มันน่า
ไหนมัน
กลัว
ตรงไหนมันน่ากลัวไหนมาม่าลองเอามาดูไหม
มันน่ากลัวไง
ไหนอันไหนน้องกลัวไหนมั่งครับ
ทั้งหมดเลย
ทำไมถึงกลัว
น้องไม่ชอบกินไข่ดาวทั้งหมดเลยไง น้องไม่ชอบกินไข่ดาว
โอเคตอนนี้เราก็จะมีอาหารมาบางส่วนแล้วนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยตั้งแต่เข้ามานั่งในร้านนะครับก็ สังเกตในเรื่องของการตกแต่งร้านนะครับรู้สึกว่าร้านเขาจะมีเขาเรียกมีสีสันนะครับสีสันค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะครับมีสีสันก็ชื่อเขาชื่อร้าน
ใช่ ขนาดบนหลัง สารพัดแซ่บใช่
อะไรครับ ครับนั่นหมายถึงว่ารสชาติเนี่ยนะครับรสชาติอาหารก็ต้องมีหลากหลายนะครับตอนนี้เราสั่งเมนูเด็ดๆของร้านเขาบอกว่ามีเมนูเด็ดๆเยอะเลยแต่ว่าตอนนี้
เยอะเลย
<coughs> เนื่องจาก เราทานได้ไม่เยอะก็เลยเลือกมาสักประมาณ 5-6 อย่างนะครับเดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราก็มาชิมกันทีละอย่างทีละอย่างกันเลยนะครับ ร้านสารพัดแซ่บนะครับ ร้านส้มตำแบรนด์คนไทย มีทั้งเมนูตำเมนูยำ และเมนูทอดนะครับ รสชาติไม่ได้เผ็ดจัดจ้านนะครับ เป็นรสชาติที่ทุกๆท่านทานได้นะครับ แต่อร่อยลงตัว ซึ่งถ้าหากใครที่ชอบรสจัดนะครับ ทางร้านก็จะมีเลเวลความเผ็ดให้เลือกตามความชอบของแต่ละท่าน ทางร้านสารพัดแซ่บนะครับ ก็มีเมนูที่หลากหลาย ราคาไม่แพง ถึงแม้ว่าร้านจะอยู่ในห้าง ทานอาหารราคาไม่แพงนะครับ มีแอร์เย็นๆ สะอาดสะดวกนะครับ ในวันหยุดพักผ่อนก็ขอแนะนำนะครับที่ร้านสารพัดแซ่บ รายการ Family Holiday Thailand ขอแนะนำรับรองไม่ผิดหวังครับ อย่าเพิ่งปิดคลิปนี้นะครับ ตอนนี้เรามีสิทธิพิเศษกำลังจะมามอบให้กับทุกๆท่าน กติกาง่ายๆนะครับ เพียงท่านถ่ายรูปพร้อมกับเช็คอินและแฮชแท็กนะครับรายการ Family Holiday Thailand นะครับโพสต์ก่อนสั่งเช็คบิล รับส่วนลดไปทันทีเลยนะครับ 10%